สวัสดีค่ะ เอ๋ พิชชานันท์มหาโชตินะคะ วันนี้เอ๋จะมาแนะนำเรื่องการกินเกลือแร่นะคะ เอ๋ กินเกลือแร่น้ำมันจุกอย่างเงี้ยค่ะ เอ๋ก็จะเปลี่ยนมาเป็นกินเกลือเม็ดนะคะ เพราะว่าเอ๋กินเกลือเม็ดของยี่ห้อ Active Peak อะ ก็เป็น SaltPro อะค่ะ เอ๋จะกินประมาณ 1 ชั่วโมงอะค่ะ 2 เม็ด ถ้าถามว่าตัวนี้ทำไมต้องกิน 2 เม็ด ก็คือ ปริมาณมันจะไม่เท่ากับ เกลือแร่แบบแคปซูลนะคะ ซึ่งตัวเอ๋เองอะทำไมต้องกินแบบนี้ เพราะว่าตัวเองกินยาไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เทคนิคก็คือว่าอย่าเพิ่งเคี้ยวอะค่ะสำหรับเอก็จะให้อมไปก่อน แล้วก็ค่อยเคี้ยวทีหลังอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปเจอน้ำอะไรเงี้ยแล้วเราค่อยกินก็ได้หรือเรามีน้ำแล้วก็ดื่มน้ำตามอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องกินเยอะอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ไม่จุก สุดท้ายนะคะก็การออกกำลังกายของเรานะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนึกถึง การเติมอะค่ะก็คือเกลือแร่มันสำคัญนะคะ เวลาที่เราวิ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เรา เติมให้ทันนะคะ ก็คือให้เติมระหว่างวิ่งว่าแล้วก็ดูการวิ่งของเราเนี้ยค่ะ ก็อยากให้เติมเข้าไป เพราะว่าจะได้ทำให้เราวิ่งด้วยความมีความสุขจะได้ไม่ต้องขาดเกลือแร่แล้วก็จะได้ เพื่อการวิ่งที่สมบูรณ์ด้วยอะค่ะ